สบายดีมื่อนี้เขามีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำสำหรับแมนไพ่ที่ลืมรหัสผ่านวีแคํขามาเบิ้งคลิปนี้ได้เลยก่อนอืดเมื่อเขาต้องเขาวีแชทแล้วเข้าไปที่ว่าตั้งค่าบัญชีของฉันแล้วเข้าไปรหัสผ่านที่เขาลืมรหัสผ่านมันจะให้เขากกแต่เขาบ่ตองเหด ต้องไปคลิกเข้าไปเลือกรหัสผ่านแล้วกดตกลงมันจะยืนยันทาง SMS พิมพ์รหัสเข้าไปเลยแล้วหลังจากนั้นเขาก็กอกรหัสผ่านของเขาเข้าไปรหัสไม้ที่เขาต้องการ กดยืนยันอีกครั้งเป็นทีเช็ดเทียมหอยแล้วเป็นการที่วาง่ายแสนง่ายสำหรับใครที่ลืมรหัสผ่านวีซอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเฮาบ๊ายบาย